นี้จะเป็นตัวเชื่อมรับสัญญาณบลูทูธจากโทรศัพท์ ไม่ต้องเชื่อมสายแค่เสียบตัวนี้เข้าช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ก็ฟังเพลงได้
อืม อืม เปิดให้ดูหน่อยสิ
อ่า นี่ก็จะเป็นตัวเชื่อม สัญญาณ จ้ะสำหรับสำหรับคนที่
อ๋อ <laughs> ส่วนใหญ่เออ
มีงบน้อยแล้วก็ยังไม่ไม่เปลี่ยนเครื่องเสียง
มีงบน้อย เออ
ก็ใช้ตัวนี้ค่ะรับสัญญาณจากจากตัวตัวอ่าเป็นวิทยุจากรถรถรุ่นเก่าเก่าแค่ไหนก็ใช้ได้ขอแค่มีรู
อืม อืม
เอ ยู เอ็กซ์ จ้ะ
เชื่อม เชื่อมกับโทรศัพท์เรา
ใช่เชื่อมกับโทรศัพท์เป็นตัวรับสัญญาณบลูทูธ
ดูหนังฟังเพลง อืม
จ้ะ
มือการใช้งานให้ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบฟังเพลงในรถก็
ยี่ห้ออะไร
สั่งซื้อได้นะครับ กดข้างล่างเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
ยี่ห้อดังด้วยครับ Hoco เห็นไหม
อ่ะ
โอเคครับ
อืม